น้องอินี่กับพี่เชียร์พามาดูคนแก่คุยกัน
หัวใกล้มาก หูไม่ค่อยได้ยินแล้วน่าสงสารดูสิ คุยไปคนละเรื่องไม่ได้ยินกันเลย
ไม่มีใครได้ยินใคร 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 น้องอินี่กับพี่เชียร์พามาดูคนแก่คุยกัน
หัวใกล้มาก หูไม่ค่อยได้ยินแล้วน่าสงสารดูสิ คุยไปคนละเรื่องไม่ได้ยินกันเลย
ไม่มีใครได้ยินใคร